สวัสดีครับ คอนเทนต์ของบล็อกที่บอกไว้ขอเลื่อนไปสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆก็ทำเสร็จแล้วแหละ แต่ขอนำเหนอคอนเทนต์เก็บตกอันนี้ก่อนนะ โดยศึกใหญ่ล่าสุดอย่าง WrestleMania Backlash ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเรา นี่เป็นศึกใหญ่ที่ไม่ค่อยมีใครคาดหวัง อาจจะออกไปในทางยี่หน่อยๆด้วยซ้ำ สืบเนื่องจากการปูบทที่ค่อนข้างจะเละตุ้มเป๊ะ แต่กลายเป็นว่าพอถึงเวลาจริงๆ กลายเป็นศึกที่คุณภาพใช้ได้ซะงั้น บางแมตช์ก็ออกมาดีงาม แถมมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอีกต่างหาก ก็คงอย่างที่เขาว่าละมั้ง ว่าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง เป็นธรรมดาครับ ไม่ว่าคุณภาพของโชว์จะออกมาดีแย่ยังไง ก็ต้องมีช็อตเหวอเกิดขึ้นอยู่ดี กับ WrestleMania Backlash ที่เพิ่งจบนี่ก็เช่นกัน และก็เป็นประจำที่ทางช่องจะเอาสิ่งนี้มานำเหนอต่อทุกคน และนี่คือ ห้า ช็อตเหวอที่เกิดขึ้นในศึก WrestleMania Backlash เอ็ม วี พี ไม่ได้ยิน ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ตอนต้นโชว์เลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรง Kick Off Panel ที่เขาฝอยกันในช่วง Pre-Show นะครับ โดย เอ็ม วี พี ที่ปัจจุบันกลายมาเป็นผู้จัดการของเด็กชายโอมอส ก็คือคนที่เขาเชิญมาสัมภาษณ์ในช่วงหนึ่ง เพื่อถามเกี่ยวกับแมตช์ที่น้องจะเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์ แล้วมันก็ดันเกิดช็อตเหวออันหนึ่งขึ้นมา ช็อตเหวอที่ว่าเกิดขึ้นในจังหวะที่พิธีกรตรง panel โยนคำถามใส่ เอ็ม วี พี เพื่อให้ เอ็ม วี พี น่ะตอบนะครับ แต่ปรากฏว่า เอ็ม วี พี ดันยืนเฉย ลอยหน้าลอยตาทำเหมือนไม่ได้ยินเขาถามซะอย่างนั้นน่ะ ซึ่งก็ใช่ไงครับ เอ็ม วี พี แกไม่ได้ยิน สาเหตุก็เพราะไม่มีหูฟัง บูกทีก็เลยบอกให้บรรดาพิธีกรในช่วยพูดดังๆกันหน่อยละกัน ก่อนที่ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง เอ็ม วี พี ก็ยืนฝอยโปรโมแมตช์ของตัวเองไป
Get to speak into your microphone, M V P.
Check, check, check. One, two, three. I don't have a headset.
There you go. Oh, you don't hear us.
I can't hear anything.
Okay.
โคดี้โรดลืมกฎของแมตช์ Money the Bank หนึ่งในวิดีโอแพ็กเกจที่ WWE นำมาเปิดในศึก WrestleMania Backlash ก็คือวิดีโอโปรโมทศึก Money the Bank ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สี่ กรกฎาคม ทางช่องมีไลฟ์ด้วยนะ โดยวิดีโอเนี้ยมีโคดี้โรดคอยทำหน้าที่นำเหนอครับ ซึ่งดูเหมือนว่าทีมงานจะลืมเช็คสคริปต์ของพี่โคดี้อะนะ วิดีโอที่มีจุดผิดก็เลยถูกเอามาออกอากาศทั้งอย่างนั้นแหละ ซึ่งจุดที่ผิดก็คือตอนที่พี่โคดี้พูดว่าผู้ชนะแมตช์นี้จะได้เป็นคู่เอกของ WrestleMania จริงๆถามว่ามันผิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะในอดีตที่ผ่านมา มันก็เคยมีกรณีของเซธโรลินที่เอากระเป๋าไปใช้ในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania มาแล้วนะ แต่วิสัยของการใช้กระเป๋าจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น คือมีโอกาสเมื่อไหร่ก็ใช้ได้เลย โดยตำแหน่งคู่เอกของ WrestleMania มันคือรางวัลของผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ไม่ใช่หรอ หรือปีนี้จะมีการเปลี่ยนกฎสำหรับการใช้กระเป๋า
To main event WrestleMania.
ลืมเปิดไมโครศพบนเวที รู้สึกว่าศึกใหญ่คราวนี้ WWE จะมีปัญหากับหูฟังกับไมค์เป็นพิเศษนะครับ โดยนอกจากข้อของ เอ็ม วี พี ในช่วง pre-show เมื่อกี้เนี้ย ในโชว์หลักก็ยังมีปัญหาคล้ายๆกันตามมาอีก แถมเกิดในแมตช์ใหญ่ซะด้วย คือในแมตช์ I Quit ชิงแชมป์หญิงของ SmackDown ระหว่างชาร์ลอตแฟลร์กับรอนด้าราวซี ก่อนที่จะเข้าสู่แมตช์การปล้ำก็มีการฉายวิดีโอความเป็นมาเป็นไปตามปกตินะ จากนั้นพอวิดีโอที่ว่าจบลงไป ก็มีการสลับกล้องกลับมาในโชว์ตามเดิม แต่ปรากฏว่าพอกล้องสลับมาเสียงทุกอย่างดันเงียบกริบ ใช่ครับ ทีมงานลืมเปิดไมค์ของโฆษก เพราะตามปกติแล้วเนี่ย พอมีการสลับกล้องกลับมา มันจะต้องต่อด้วยเสียงประกาศแมตช์ถัดไปของโฆษกทันทีใช่ไหม แต่กว่าที่ทีมงานจะเปิดไมค์เนี่ยโฆษกก็พูดไปหลายคำละ คือเสียงมาแบบกลางประโยคเลย ซึ่งก็ต้องขอชมเชยผู้ประกาศอย่างซาแมนธาเออร์วินนะครับ ที่แม้ว่าไมค์จะดับ แต่ก็ยังประกาศต่อไปแบบไม่มีสะดุด ความเหวอตลอดทั้งแมตช์ของแมตช์ I Quit ยังอยู่กันที่แมตช์ I Quit นะครับ เพราะนี่คือแมตช์ที่มีความเหวอเกิดขึ้นเยอะมาก ทั้งทีมงาน ผู้บรรยาย รวมถึงตัวนักมวยปล้ำอย่างชาร์ลอตแฟลร์กับรอนด้าราวซี่ ผลการปล้ำเป็นรอนด้าที่กลายเป็นแชมป์คนใหม่ หลังจับคุณแม่มาใส่ armbar แบบที่มีเก้าอี้ล็อกเอาไว้ด้วย คุณแม่ก็เลยต้องจำใจพูดยอมแพ้ไปครับ แต่กว่าที่แมตช์นี้จะจบลงแบบ happy ending บอกเลยว่าระหว่างทางเนี่ยมีแต่ความขรุขระ มีแต่ความสมกึกสมกักอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด คือไม่รู้จะยกตัวอย่างเหตุการณ์ไหนมาดีนะครับ เพราะมันไม่ได้มีอันไหนร้ายแรงเป็นพิเศษ แค่มันไม่ค่อย smooth มีการรอจังหวะรอคิวนู่นนั่นนี่อยู่เยอะทีเดียว ไมเคิลโคโชเหวอ งานผู้บรรยายเนี่ยไม่ใช่งานที่ใครคิดจะมาทำก็ได้นะครับ มันเป็นงานที่ยากอยู่นะ คนที่จะมาทำหน้าที่เนี่ยต้องมี skill พอตัวเลยแหละ ไหนจะต้องจำชื่อนักมวยปล้ำ จำชื่อท่า ดูสคริปต์ ฟังคำสั่งจากหูฟัง และหน้าที่หลักคือการบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้น เรียกว่าหน้าที่เนี่ยเยอะจัดๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเนี่ยแหละครับ เลยทำให้ไมเคิลโคเนี่ยพลาดจนได้ จังหวะหนึ่งในแมตช์ I Quit ชาร์ลอตแฟลร์เดินไปเอากล้องที่กำลังถ่ายทอดสดมาทุ่มใส่รอนด้าราวซี่นะครับ มันเป็นแมตช์ไม่มีกติกานะก็เลยทำได้ โดยถ้าจะบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นให้ถูกต้องเนี่ย ก็ต้องบอกว่าชาร์ลอตเอากล้องมาทุ่มใส่รอนด้าใช่ไหม แต่ความเหวอที่เกิดขึ้นก็คือไมเคิลโคดันบรรยายว่าชาร์ลอตทุ่มกล้องใส่ชาร์ลอต อืม ทุ่มของใส่ตัวเองให้เจ็บเล่นเนี่ยก็ได้เนาะ และนี่คือ ห้า ช็อตเหวอที่เกิดขึ้นในศึก WrestleMania Backlash มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ ขอถามเกี่ยวกับเกม WWE ทู เค ยี่สิบสอง หน่อย ไว Season Pass เนี่ยมันคืออะไร ถ้าซื้อแล้วมันได้ ดี แอล ซี ที่ออกมาหลังจากนี้หมดเลยแบบไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วใช่ไหม แล้วมันมี Season Pass ของ พี เอส โฟร์ ไหม เพราะว่าผมดูใน Store เห็นมันมีแต่ พี เอส ไฟว์ ใครทราบผมรบกวนบอกบุญกันหน่อยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ